แต่รบกวนคุณลูกค้าจ่ายค่าเค้กพวกนี้ก่อนได้ไหมครับ
เออหนูไม่มีตังค์อะค่ะ
ฮะ ไม่มีตังค์ ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆ พวกคุณเป็นพวก18มงกุฎจะมาหลอกกินเค้กฟรีใช่ไหม
Lovely Kids Thailand
นี่ทาวิน เดี๋ยวเสาร์นี้สั่งเค้กพี่หมูให้ฉัน3 ปอนด์นะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้าของตลาดนะ
ได้เลยครับคุณออม
แล้วช่วงนี้ร้านเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าเยอะไหม
ก็เงียบๆไปเลยครับ แต่ก็พอมีลูกค้าเข้ามาอยู่บ้าง
อืม ดีแล้ว ช่วงนี้ก็ค่อยๆประคองกันไปแล้วกัน สู้ๆนะ
ขอบคุณครับคุณออม คุณออมครับ ผมเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้แค่3วัน อาจจะยังไม่แม่นเรื่องชื่อเมนูนะครับ
ไม่เป็นไร ค่อยๆศึกษาไป แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดคือต้องบริการลูกค้าดีๆนะ อย่าให้เสียชื่อคาเฟ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในย่านนี้ของเรานะ
ได้เลยครับคุณออม ผมจะบริการอย่างเต็มที่เลยครับ
จ้า เดี๋ยวฉันจะไปทำธุระข้างนอกก่อนนะ
ได้เลยครับ
ฝากร้านด้วย
ครับ อ้าว สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ จะมาขอชิมเค้กหน่อยนะคะ
อ๋อครับ จะเอาไปร่วมงานหรือจะเอาไปขายต่อนะครับ
จะเอาไปร่วมงานค่ะ
อ๋อ ได้เลยครับ งั้นเชิญนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบเมนูมาให้ เลยครับ เมนูได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอเป็นเค้กส้มก่อนค่ะ ของโปรดหนูเลย
ครับ โอเคครับ รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ
ขอเป็นน้ำส้มแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับ สักครู่นะครับ ทานให้อร่อยนะครับ ถ้ามีอะไรก็เรียกผมได้นะครับ
หูย น่ากินจังเลย หืม ใช้ได้เลยนะเนี่ย พี่คะ พี่คะ ขอสั่งเมนูเพิ่มหน่อยค่ะ
ครับ รับอะไรเพิ่มดีครับ
ที่นี่มีเค้กช็อกโกแลตไหมคะ
มีครับ
งั้นหนูขอที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หืม อันนี้ก็อร่อย แต่รู้สึกจะหวานไปหน่อยนะ พี่คะ พี่คะ
ครับผม
พี่คะ มีเค้กอะไรที่มีครีมชีสไหมคะ
อ๋อ มีครับคุณลูกค้า ทางร้านเรามีสองแบบนะครับ มีแบบนี้กับแบบนี้ครับ
โหน่ากินทั้งสองแบบเลยนะคะ งั้นเอาทั้งสองอันเลยค่ะ
ได้เลยครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
หืม เอาสีแดงก่อนละกัน หืม อันนี้หวานพอดีเลยนะเนี่ย ใช้ได้ ไหนลองอันนี้สิ หืม กลิ่นเหมือนแครอทเลย หืม อันนี้ไม่ค่อยโอเคแฮะ พี่คะ พี่คะ
ครับ จะรับอะไรเพิ่มเหรอครับ
พี่คะ มีเค้กอะไรที่เป็นนมไหมคะ
นมเหรอครับ อ๋อ มีอยู่สองแบบครับคุณลูกค้า มีอันนี้ครับคุณลูกค้าเป็นนมฮอกไกโดแล้วก็ อันนี้ครับเป็นโอริโอ
อืม งั้นหนูเอาทั้งสองแบบเลยค่ะ
โอ้โหคุณลูกค้าทานเยอะเหมือนกันนะครับ
พอดีหนูอยากทานหลายๆแบบนะคะ
ครับงั้นรอสักครู่นะครับ
อ้อ หนูขอน้ำสตรอเบอรี่โซดาแก้วหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ หืม น่ากินจังเลยนะคะ
มีอะไรก็เรียกได้นะครับ
ค่ะ หืม อันนี้ก็ใช้ได้นะ หืม อันนี้ก็อร่อย อืม ที่นี่จะมีเค้กทุเรียนไหมนะ พี่คะ พี่คะ
ครับ เออจะสั่งอะไรเพิ่มอีกเหรอครับ
ที่นี่มีเค้กทุเรียนไหมคะ
เค้กทุเรียนก็มีนะครับ แต่ราคามันสูงนะครับคุณลูกค้า
แพงก็ไม่เป็นไร เอามาได้เลยค่ะ
เออ เออได้ครับ แต่รบกวนคุณลูกค้าจ่ายค่าเค้กพวกนี้ก่อนได้ไหมครับ
หนูไม่มีตังค์อะค่ะ งั้นรอแม่ก่อนก็ได้ค่ะ
ฮะ ไม่มีตังค์ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆ คิดจะมากินฟรีเหรอฮะ
เปล่านะคะ นั่นไงแม่หนูมาแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องดาว เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
เนี่ยเหรอแม่เธอ
คุณแม่คะ หนูกินเค้กทุเรียนได้ไหมคะ
อ้าวได้สิลูก ทำไมลูกต้องขอด้วยล่ะ
แต่พี่เขาบอกว่าให้จ่ายส่วนที่กินไปก่อนนะคะ กลัวเราไม่มีตังค์จ่าย
นี่เพิ่งมาทำงานใหม่เหรอ
ใช่ ถึงผมจะมาทำงานใหม่ แต่พวกคุณก็อย่าคิดนะว่าผมจะตามพวกคุณไม่ทัน พวกคุณเป็นพวก18มงกุฎจะมาหลอกกินเค้กฟรีใช่ไหม ถ้าพวกคุณจะกินเค้กทุเรียนก็จ่ายมาก่อน1,500แล้วก็ส่วนที่เหลือด้วยอีก450
ก็ได้ การที่คุณไม่รู้ว่าใครเป็นใคร คุณไม่ผิด แต่การที่คุณดูถูกคนอื่น นั่นแหละผิดมหันต์
ดูถูกก็ยังดีกว่าดูผิดนะครับ
เอ๊ะ กระเป๋าตังค์หายไปไหน ไม่ได้หยิบมาแน่เลย
แหมเล่นมุกนี้เลยเหรอ
ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มา งั้นฉันลงชื่อไว้ก่อนละกัน
ฮะ จะมาลงชื่ออะไร กินไปหมดแล้วจะมาลงชื่อ คิดได้ไงเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันให้เลขามาจ่ายก็ได้
เออ ให้มันจริงเถอะ หน้าอย่างเงี้ยเหรอ จะมีเลขา ก็ได้ ฉันไปเอามาให้ก็ได้ ดูสิว่าจะแถไปได้สักกี่น้ำ
หนูชอบอันไหนบ้าง
ไม่อร่อยนะคะ
อร่อยใช่ไหมมาชิมสิ
อ่ะ นี่เค้กทุเรียน ถ้าไม่มีจ่ายนะ ได้ติดตารางแน่
ทานเลยลูก
หืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณแม่
ใช่ กินกันเถอะลูก
ค่ะ
อืม
หืม อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่
อืมอร่อยจริงลูกแม่ก็ชอบเหมือนกัน ว่าแต่นี่กี่ปอนด์เหรอคะพอดีว่าจะซื้อไปแจกในงานนะคะสัก10 ชุดดีไหมลูก
ดีค่ะคุณแม่
แหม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 ข่มใหญ่เลยนะ หน้าอย่างพวกเธอนี่นะ จะมีปัญญาซื้อไปแจกชาวบ้านเขา จ่ายแค่นี้ให้หมดก่อนเถอะ คิดจะไปแจกคนอื่นเขาอะ
อ้าว สวัสดีค่ะ คุณหนูคุณผู้หญิง
ฮะ คุณหนู คุณผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่นะสิ ทำไม เกิดอะไรขึ้นหรอ
เออเปล่าเปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ
ก็พนักงานของคุณนะสิมาดูถูกฉันกับลูกสาวว่าไม่มีปัญญาจ่ายเค้กพวกนี้
เออผมขอโทษนะครับ ผมไม่รู้จริง
หืม มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเธอจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จัก แต่มันผิดที่เธอมาดูถูกลูกค้าแบบนี้ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นใคร จะทำอาชีพอะไร ก็ต้องปฏิบัติอย่างเท่าเทียม และให้เกียรติกันสิ
ๆเออผมขอโทษครับคุณออม
ไม่เป็นไร
คุณออมให้โอกาสผมแล้วใช่ไหมครับ คราวหน้าผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอคงไม่ได้มาร้านนี้แล้วแหละ ฉันว่าคนแบบเธอคงไม่เหมาะกับร้านของฉัน
เออคุณออมครับผมขอโทษ
ออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้
เออ
ออมต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่าเค้กนี้ออมขอไม่เก็บแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากทางร้านค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วอยากชิมตัวไหนเพิ่มไหมคะ เดี๋ยวเอาไปเอามาให้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวชิมเค้กทุเรียนต่อก่อนนะคะ
ได้ค่ะ เชิญตามสบายเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
Lovely Kids Thailand